ย โอ้โห มันปีนข้างบนเหรอ โอ้โห ช็อตฟิลเวอร์ นี่กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยหลังอย่าเข้าหลังอย่าเข้า เอ่อ ใครทำใครออกแบบวะเนี่ย เออ อ๋อ ตอนนี้เรา โอ้ย ที่อะไรแม่งประตูหัวขวดชิบเป่งเลย รอบหน้าซื้อประตูเปลี่ยนใหม่นะยี่ห้อใหม่เลย อันนี้เปิดเปิดไม่ได้เชื่อแม่งให้ไปทางนู้น เปิดไม่ได้ด้วยประตูนี้ปิดถาวร กูมาทำอะไรที่นี่วะ
ญาติ ไว้ การที่เรากระทำไม่ดี
อะไรอ่ะ
อื่น ต่อบุพการีก็ตาม ต่อเพื่อน
โอ้โหใครมาเทศนามาวะ
ทำร้ายผู้มีพระคุณก็ตาม หรือแม้กระทั่ง ลักเล็กขโมยน้อย สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้ชาวบ้าน พอตายไป ก็ต้องเกิดเป็นสัมภเวสี
ญาติโยม ทั้งหลายฟังไว้
เจ็บปวดทรมานแสนสาหัส
การที่เรากระทำไม่ดีต่อคนอื่นต่อบุพการีก็ตาม
แหวกว่ายวนเวียนไปตามกรรมที่เคยก่อ ไม่มีจบ มีสิ้น ญาติโยมทั้งหลาย อาจจะเคยได้ยิน เสียงหวีดร้องยามกลางคืนมาบ้าง เพราะปากมันเองนั้น เล็กแหลม กินก็ไม่ได้ ดื่มก็ไม่ได้ หิวโหยวนเวียนทรมานทรกรรมอยู่เรื่อยไป ดังนั้นเนี่ยอย่าริทำบาปทำกรรมกับใคร เพราะไม่อย่างนั้น ตายไป ก็จะไปวนเวียนอยู่แบบนี้แหละ ดังที่กฎแห่งกรรมนั้นว่าไว้ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
เออ แปลว่า อันนั้นคือแบบ คือมัน มันทำไม่ดีกับแม่ไว้อะแล้ว แล้วก็คือดันกลายไปเป็นเปรต แปลว่าไอ้สามตัวนั้นคือ คือเป็นผับเป็นสัมภเวสี ส่วนไอ ไอหัวโจก เป็นเปรต แต่ไอมานะ กูบอกไว้อย่างหนึ่งนะ กูไม่เคยไปไปเอาของมึงเลย โอ้ เช็คหนึ่งที เออ กูไม่ได้เอาของมึงเลย มึงมั่วแล้ว อืด โอ้ เออขึ้นบนหรือลงล่างดี เอางี้ ขึ้นบนดีกว่า กูเปลี่ยนเป็นลงล่างทันไหมอุ๊ย อ่ะอ่ะ ไม่มีอะไร อุ้ยโอ้โห โอ้ยเดี๋ยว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 มึงคุยกันก่อนคุยกันก่อนโอ้โห เออ อืม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแม่งไม่ไปว่ะ โอ้โห ไอ้มานะกูไม่ได้เอาอะไรมึงไปเลย กูรอดไหมเนี่ย โอ้ my เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เชี่ยมึง โอ้โห กูไม่ได้เอาอะไรมึงไปเลย มึงมั่วแล้ว โอ้โหแดงแป๊ดเลย มึงมั่วแล้วไอ้มานะ โอ้โห ดูจากการที่มันเดินนำหน้าอย่างนั้น แม่งดักหน้าจัดๆอันนี้ประตูเปิดไม่ได้นะฮะ เออหลังอย่าเข้าหลังอย่าเข้า ช็อตฟิลเวอร์ <laughs> มีตาเดียวด้วย นี่กูเจออะไรอยู่เนี่ย เปิดไม่ได้นะ มันเป็นห้องน้ำอะ โอ้ย เดี๋ยวเอ้ยนี่ก็กลัวไปทั่วไม่มีอะไรนะห้องน้ำก็ไม่มีอะไร อืด อืด เออ เอาไงดีมันมีบันไดอะ แล้วก็มีทางนี้เราเดินเราไปเปิดทางนี้ก่อน เปิดไม่ได้ เพื่ออะไรวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหลดผีโหลดผี อะไรอีก โอ้ย <laughs> ได้ฟิลจัด นี่กูมาเล่นเกมแมวอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โห ปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงเข้า ตาโคตรแดงเลย โอ้โห เป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆอืด กูไม่ได้เอาอะไรมึงไปเลย มึงจะจองหลังจองผ่านกูเพื่อ มึงมั่วแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยช้าช้า ช้ามากเดินโคตรช้าเลยโอ้โห กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย โอ้ยโอ้โห ชัดไปเปล่า เออ โอ้โห อืด <laughs> ไม่อยากจะเคืองเงือ มึงอย่าไวนะโอ้โห อีเดี๋ยว อุ้ย อีตัว ทำให้มันยากเข้าไปอีก โอ้แม่งดักหน้าหรือเปล่า เออหายมันหายไปแล้ว หายไปแล้วหรือเปล่า เอ้ยไม่เห็นเว้ย กูรอดไหมเนี่ย โอ้โหทำไมมึงชอบทำให้มันยากจังวะ กูไม่ได้เอาอะไรมึงไปโอ้โห อันนี้มันยากจัด เดี๋ยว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  เราเราต้องศึกษาให้ดีอะเราต้องศึกษาให้ดีปั๊บ โอ้ยตรงนั้นได้ตรงนั้นได้ไอ้เชี่ยมันไม่รอด <laughs> ไม่รอดไม่รอดไม่รอดต้องให้มันไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันมาก่อน เออ เอออ้าว โอ้โอ้โห จับไว้เลย โอ้ยกูจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหแดงแดงไปแดงไป ไอ้เชี่ยแม่ง ไอ้เชี่ยแม่งไปไม่ได้ อ๋อแล้วเราจะไปยังไงวะ คือมันมันมันส่องสองทาง เดี๋ยว จ้าเอ๋ อุ้ย เชี่ยแม่งไวมากอ่ะ โอ้ยากอ่ะ อุ้ย แต่นี่คือเหลือเกินมองนางอยู่ กูโผล่นิดเดียวก็ไม่ได้ ได้ไหมวะ มันต้องได้แหละ อะไรอีกอะไรอีกโอ้โห มึง กูไม่ได้เอาอะไรมึงไปเลย โอ้โหแม่งส่องยันนี่ ทำไมมึงชอบทำให้มันยากจังวะ กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห รอดไหมเนี่ยกูกูรอดไหมเนี่ย สุกเลยตรงนี้โอ้ โห โอ้ย เสียงฮะ ไอ้เชี่ยมันเสียงอะไรอย่างงั้น มันเห็นหรอ รูกระติดเดียวน้ำเสือกตาดีด้วย ชิบหายเอ้ย รู้แล้วทำไง อ๋อ ทันไปวะ ไอ้เหี้ยมันมันมันใกล้จะรอดแล้วนะ อ๋อเราเราต้องไปตรงนั้นเว้ยไปไอ้ไอ้ไอ้ตู้ตรงนั้นเงาตรงนั้น ไอ้สัตว์เอ้ยทำให้มันยาก เอ้ยโอ้โห ไปแล้วเว้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยเชี่ยแม่งดัก กูไม่ได้ทำแมวอะไรเลย
สถานีข่าววิทยุกระจายเสียงท้องที่จังหวัดยโสธร รายงานสถานการณ์
กูไม่ได้ทำแมวอะไรเลยสัตว์เอ้ย หวยแม่งเย็ด โอ้โห อะไรแตกหมดเลยนี่ดูดูมือมันเชี่ยแม่ง อะไรอะ เศษรูปถ่ายปริศนา เออได้รูปถ่ายด้วย ช็อตฟิลเวอร์ เออไอเชี่ยมันกูมาตรงนี้ไม่หลังกูไอ้เหี้ย ไม่กูไม่เปิดอีกแล้ว เปิดก็ได้
สถานีข่าววิทยุกระจายเสียงท้องที่จังหวัดยโสธร รายงานสถานการณ์ล่าสุดของการจับกุมแก๊งซิ่งรถจักรยานยนต์ที่มีนายพิชัยมานะไพบูลย์เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีลักรถจักรยานยนต์เป็นหัวหน้าโดยขณะนี้นายพิชัยได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีแยกจากกลุ่มนักซิ่งคนอื่นๆออกไปโดยตำรวจยังคงทำการไล่ล่าอยู่ในขณะนี้ส่วนความคืบหน้าต่างๆจะรายงานให้ทราบในภายหลังจบการ
แล้วสรุปกูเจอกับใครอยู่วะเนี่ยมันตายยังอ่ะ วันเดือนปี ปิดก่อนที่ยุงเข้า เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้กูอะ ประตูหายนี่กูไม่โผล่ที่ไหนวะเนี่ย อุ้ยช็อตฟิวเวอร์ กูอยู่ชั้นสาม อืด อืด โอ้